คือคันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าอารมณ์เนี่ยคือได้รถใหม่นะครับผมคือกลิ่นใหม่นะครับผมทั้งคันนี้คือนั่งสบายมากๆนะครับผมคือเป็นรถมือสองก็จริงแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าสภาพป้ายแดงมากๆฮะทุกคนดูดิรถเครื่องนิ่งเงียบมากๆนะฮะอันนี้คือรถสตาร์ทอยู่นะครับทุกคน สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเซลวีBIGCARนะครับ และวันนี้ผมจะมีคันหนึ่งอยากจะมานำเสนอรถสภาพสวยมากๆนะฮะเป็นรถมือเดียวนะครับผมเจ้าของมือเดียวเลยนะฮะเป็นรถสภาพป้ายแดงปี 2020 นะฮะ Honda City นะครับผมเป็นเครื่อง 1.0 ตัวรองท็อปนะฮะตัว V นั่นเองนะครับผม คือผมอยากจะบอกว่าคันนี้เนี่ยมี book service มีคู่มือเล่มทุกอย่างครบนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยมาดู detail รายละเอียดของเจ้าตัวคันนี้นะครับมีความสวยงามแค่ไหนนะฮะตามมาชมกันเลยนะครับผม ข้างหน้าไฟ ของตัวคันนี้นะฮะจะให้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดฮาโลเจนนะครับ ข้างล่างก็จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะฮะไม่มีนะฮะรุ่นนี้แล้วก็ กระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆเลยนะครับผมแล้วก็โลโก้ H ตรงกลางนะครับ สังเกตได้เลยว่าฝากระโปรงนี่คือเดิมๆเลยนะฮะไม่เคยชนไม่เคยอะไรรับประกันได้เลยนะครับผม มาดูที่ตัวยางนะครับเป็นล้อแม็กนะครับขนาด ขอบ 15 นะฮะอันนี้เป็นล้อแม็กนะครับถ้าเป็นตัวรองท็อปเนี่ยจะเป็นล้อกระทะนะฮะเป็นตัวดิสเบรกนะครับผมตัวนี้ให้รหัสยางมา 185/60 R15 นะครับเป็นยางเดิมของ Honda นะครับผมออกศูนย์เลยนะครับผมมียางอะไหล่ทุกอย่างครบนะฮะเป็นยางปี 20 นะครับ มาดูส่วนของ ที่พับกระจกนะครับผมตัวรองท็อปก็จะให้มากับตัวท็อปเหมือนกันเลยนะฮะเป็นตัว LED นะฮะไฟ LED นะครับที่มือจับ ก็จะเป็นปุ่มนะครับ ปุ่มแบบ กุญแจนะฮะ keyless go นะครับผมนะครับเวลาดึงก็คือสามารถใช้กุญแจนะครับดึงได้เลยนะครับผม ล็อกก็จะเป็นปุ่มตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นตัวล็อกนะครับผมส่วน กระจกของตัวนี้เนี่ยทางเต็นท์เนี่ยใส่ ฟิล์มมาให้นะครับผมฟิล์มมาให้นะครับ80นะฮะเรียบร้อยแล้วก็มีคิ้วมาให้นะครับรอบคันนะครับผม ไล่มาดูข้างหลังนะครับผมนี่ฮะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นที่ เปิดฝา ถังน้ำมันนะครับผม ไฟ ท้ายรถคันนี้เนี่ยก็จะให้ดีไซน์ตัวใหม่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ตัว minor change นะครับผมจะเป็นไฟท้ายแบบนี้นะครับผมก็จะมี ไฟ LED ยาวอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของ City อยู่นะครับผม ข้างหลังก็จะมี เซ็นเซอร์มาให้2จุดแล้วก็ รถคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าก็ติดกล้องหลังมาให้นะครับ โอเคนะฮะ ส่วนไฟเบรกดวงที่3นะครับก็จะอยู่ตรงที่กระจกนะครับผมกระจกหลังตรงนี้นะฮะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ มีเสาอากาศที่เป็น ครีบฉลามนะฮะ ส่วน ทางด้านอีกมุมหนึ่งก็จะมี โลโก้เทอร์โบนะครับ VTEC มาให้นะครับตรงจุดนี้นะครับผม อันนี้ ท้ายรถเนี่ยสังเกตได้เลยนะครับว่าสภาพคือเดิมๆเลยนะฮะร่องอะไรคือ ซ้ายขวาเนี่ยคือเท่ากันหมดนะฮะคือจะบอกว่าเจ้าของเก่าเนี่ยคือไม่เคยถอยชนหรือว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะฮะ คือบอกได้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยดูแลง่ายมากๆและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยประหยัดน้ำมันนะครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับผมโครงสร้างของรถคันนี้นะฮะดูนะครับนี่ฮะ เม็ดอาร์คนะครับผม เดิมๆของศูนย์นะครับผม นี่ฮะ นี่นะครับผมเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับทุกคน ฮะ นี่นะครับเดี๋ยวลองมาดูข้างหลังกันบ้างนะครับผม คือสภาพนี่คือ 99% เลยนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผมสังเกตไหมนะฮะรถเดิมๆเลยนะครับผม นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอันนี้รับประกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูฝั่งนู้นกันนะครับ นี่ครับ ลองดูนะครับผมลองดึงดูนะครับดึงดูได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยู่ทางบ้านนะครับไม่สะดวกมานะครับผมสามารถดูในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ สภาพสวยจริงๆนะครับเจ้าของผู้หญิงดูแลดีมากๆนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ HIGHLIGHT ของรถคันนี้นะครับผมนี่เลยนะครับผม นี่ฮะอ่ะเดี๋ยวอีกอันหนึ่งนะครับผมนี่ฮะตะเข็บ เม็ดอาร์คนะฮะเม็ดอาร์คนะครับผม นี่ครับอย่างสวยเลยนะครับ body เดิมทุกอย่างนะครับผม นี่ฮะดึงได้เลยนะครับดูซอกดูอะไรนะครับผมนี่ฮะ โครงสร้างนะครับผมเดิมๆเลยนะครับน็อตไม่เคยแกะอะไรทุกอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นรหัส เป็นของ Honda นะครับผมโค้ด Honda นะครับสามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะครับผมอันนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ มาดูข้างหลังบ้างนะครับผม นี่นะครับผมเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับผม ข้างหลังนี่คือเดิมๆเลยนะครับรถโครงสร้างทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ ซ้ายขวาไม่เคยชนนะครับผม ยางอะไหล่ก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมนี่ฮะ ของศูนย์นะครับผม ยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่างครบนะฮะนี่ฮะ นี่ครับดูครับผม ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับแต่ว่า จะพับไม่ได้นะฮะ จะดึงพับไม่ได้นะครับโอเค ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ในห้องผู้โดยสารนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาไล่ดูนะครับทีละจุดนะครับว่ามี option อะไรให้บ้างนะครับผม ตัวพวงมาลัยเองนะครับผมก็มี Airbag นะครับผม Airbag คันนี้นะครับให้มา4ใบนะครับบนพวงมาลัยใบหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างๆคันหนึ่งนะครับแล้วก็ซ้ายคนขับแล้วก็ ด้านขวานะครับผมมี4ใบนะครับ ส่วนพวงมาลัยคันนี้นะครับผมก็ มี multifunction นะครับผมปรับเสียงนะครับเพิ่มเสียงนะครับแล้วก็เปลี่ยนคลื่นวิทยุอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็รับสายนะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นทรงนะครับ3ก้านนะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้นะครับผมปุ่มสตาร์ทนะฮะแล้วก็ส่วนตัวที่กดปุ่มนะครับผม ตัวเลข trip A trip B ก็จะ control ตรงนี้นะครับผมตัวนี้ก็ จะมีเพิ่มอีกก็คือ ที่พับกระจกนะครับผม นี่ฮะเป็นแบบไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ปรับได้4ทิศทางนะครับผมแล้วก็มีที่ปรับ อะไรนะไอ้ล็อกกระจกนะฮะล็อกกระจกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ กระจกสไลด์แบบออโต้แค่บานเดียวนะครับ ที่เหลือ4บานก็จะเป็นแบบกดค้างนะครับ ส่วนตัว ช่องเกียร์นะครับผมก็จะมีเกียร์ P นะครับผมแล้วก็ R นะครับถอยหลังนะฮะแล้วก็ N นะครับจอดนะฮะแล้วก็ D แล้วก็ S โหมดสปอร์ตนะครับตัวนี้ก็จะมีโหมด Econ มาให้นะครับถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับถ้าเฉลี่ยวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยอยู่ประมาณ 19-20 กิโลนะครับผมส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม i-stop นะครับผมเวลาเรา รอไฟแดงนะครับมันก็จะตัดเครื่องอัตโนมัตินะฮะดับเครื่องยนต์นะครับก็จะช่วยเรื่อง มลพิษนะฮะประหยัดน้ำมันนะครับส่วนข้างบนนะครับก็จะมีช่อง power outlet ให้นะครับแล้วก็ช่องเสียบแบต USB นะครับผมนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของได้หน่อยนึงนะครับผมถือว่าไม่ได้เยอะนะฮะวางโทรศัพท์นะครับนี่ฮะ วางโทรศัพท์นะครับผมได้อยู่ช่องหนึ่งนะครับแล้วก็ถัดมาข้างบนนะครับก็จะเป็นช่องปรับแอร์นะครับผมแอร์ออโต้นะครับผม นี่ฮะแล้วก็ตรงกลางก็เป็นที่ปรับแบบ ออโต้เหมือนกันนะครับผมช่องอากาศนะฮะ แล้วก็ อันนี้ที่ปรับพัดลมนะครับผม ครับข้างบนก็ ปรับเสียงนะครับ รับสายอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับผม ส่วน พวงมาลัยนะครับผมคันนี้นะครับปรับได้4ทิศทางนะฮะก็คือ ขึ้นบนแล้วก็ลงล่างแล้วก็ ดึงออกแล้วก็ดันเข้านะครับผมปรับได้4ทิศทางนะครับผม แล้วก็เบรกมือก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับผม ช่องที่เปิดของก็วางของได้แล้วก็วางแขนได้นะครับผมนะฮะก็ถือว่าสบายนะครับผมอันนี้ก็ เข็มขัดนะครับนี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ส่วนที่ บังแดดนะครับผมก็ไม่มีไฟมาให้นะครับผม ธรรมดานะครับราคานี้นะฮะ ก็มีกระจกมาให้นะครับแล้วก็อันนี้ก็ไฟใช้งานได้ปกตินะครับผม อันนี้ก็ไม่มีกระจกมาให้นะครับคนนั่งข้างๆนะครับแล้วก็มีที่จับตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงกลางก็มีไฟให้นะครับผมไฟ2แผนที่นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผมนี่ฮะแต่ว่ารัดตัวดีนะครับเพราะว่ามีปีกนะฮะค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมค่อนข้างที่จะแบบ นั่งสบายเวลาขับใกล้ซิ่งอะไรพวกนี้ฮะก็คือถือว่าแบบรัดตัวมากๆนะครับ ตัวเปิดเครื่องนะครับจะอยู่ใต้นี้เลยนะครับใต้นี้เลยต้องเอื้อมนะฮะแล้วก็ฝั่งถาน้ำมันนะครับผมแล้วก็มีช่องข้างๆผมตรงนี้นะฮะเป็นที่เปิดฝาท้ายนะครับผม โอเคนะฮะ แล้วผมลืมนะฮะ มีช่องหนึ่งนะฮะใส่แก้วน้ำนะครับผมแต่ว่าใส่แก้วเยติไม่ได้นะครับก็เป็นพวกแก้วกาแฟเล็กๆนะครับผม โอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเก๊ะนะครับผมเก๊ะ ใส่คู่มืออะไรพวกนี้ครับคอนโซลก็ค่อนข้างที่จะแบบ เรียบง่ายนะครับผมไม่ได้กว้างไม่ได้พื้นที่เยอะเท่าไหร่นะครับแอร์ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับที่ปรับแอร์นะครับผม นี่ฮะแต่ว่าตรงกลางดีไซน์เขาให้มาสีโครเมียมนะครับผม นี่ฮะ ก็ สวยเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องเพลงด้วยนะครับ คันนี้ก็วิ่งมา เดี๋ยวนะครับ 19,490 กิโลนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับว่านั่งสบายไหมนะครับ โอเคตอนนี้ก็มานั่งอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังนะครับผมนะฮะ Leg Room Head Room นะครับผมก็ถือว่านั่งสบายมากๆคือคันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าอารมณ์เนี่ยคือได้รถใหม่นะครับผมคือกลิ่นใหม่นะครับผมทั้งคันนี้คือนั่งสบายมากๆนะครับผมนี่ฮะเบาะก็นุ่มมากนะครับผมไม่ช้ำเลยนะฮะบอกได้เลยว่าคือสภาพเนี้ยคือได้ไปเนี่ยคือถือว่าคุ้มมากๆนะครับทุกคนนะฮะถือว่ารถแทบไม่ได้นั่งไม่ได้ใช้งานเลยนะครับรอยแตกรอยยับอะไรทุกอย่างไม่มีเลยนะฮะทุกคนดูนะครับก็ถือว่านั่งสบายนะครับนั่งได้อยู่3คนนะฮะอ่ะตรงกลางก็จะประมาณนี้นะฮะ คือผมเป็นคนที่สูง183นะครับก็ค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะครับนี่ฮะ ก็คือใหม่จริงๆฮะทุกคน นี่ฮะ โอ้โหสบายครับทุกคน นี่ฮะแล้วก็มีมือจับตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เลดรูมก็เหลือมีช่องใส่เอกสารฝั่งเดียวนะครับแล้วก็ตรงกลางก็มีที่ใส่ พวกเอกสารต่างๆเอกสารไม่น่าได้ก็พวก สายชาร์จแบตอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ตรงข้างล่างก็มีมาให้นะครับแล้วก็ ข้างล่างนี่เลยนะครับเดิมๆเลยนะฮะ จากเจ้าของเก่านะครับผมแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะ คือ สดใหม่มากๆนะครับนี่ฮะดูสติกเกอร์นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยทุกคนดูดิ โอ้โห คือบอกได้เลยใครได้คันนี้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะทุกคน คือรถมันสวยจริงๆนะครับใครที่สนใจนะครับมาฟังราคานะครับผมว่าเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับโอเค ตอนนี้นะครับผมก็จะพาให้ทุกคนมาดูห้องเครื่องนะครับความใหม่ความสดของคันนี้นะฮะคือเป็นรถมือสองก็จริงแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าสภาพป้ายแดงมากๆฮะทุกคนดูดิรถเครื่องนิ่งเงียบมากๆนะฮะอันนี้คือรถสตาร์ทอยู่นะครับทุกคน มาดูฝากระโปรงนะครับน็อตเดิมทุกอย่างไม่เคยทำสีนะฮะเดิมๆนะครับสังเกต Honda เนี่ยฝากระโปรงต้องมีนี่เลยนะครับผมมีโค้ดนะฮะมีโค้ดตัวนี้แล้วก็มีแผ่นกันความร้อนเดิมของศูนย์นะฮะแล้วก็มีมอก.ทุกอย่างครบนะฮะ ทุกอย่างเม็ดอาร์คทุกอย่างนะฮะมีครบหมดนะครับนี่เลยนะฮะ เดิมๆเลยนะฮะคันนี้สดใหม่จริงๆครับทุกคนแล้วก็ตัวเครื่องเองนะครับไม่มีฝุ่นเกาะไม่มีแบบ อะไรอะรอยหรืออะไรใดๆแปลกปลอมนะฮะไม่มีนะครับตัวช่องเบรก ABS เองนะครับผมก็ไม่มีนะฮะก็คือไม่มีสนิมขึ้นคือรถความใหม่คันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆนะครับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบนะครับผม ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะฮะถือว่าใครได้ไปเนี่ยคือคุ้มนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับขับต่างจังหวัดหรือที่ไหนก็ตามนะฮะเพราะว่าตัวนี้ให้แรงม้ามา122นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับจากที่ได้ฟังผมรีวิวนะครับรถปี 2020 Honda City 1.0 คันนี้นะฮะ คันนี้นะครับผมขายเพียง 529,000 บาทนะครับ อีกครั้งหนึ่ง 529,000 บาท คันนี้เนี่ยเครดิตดีสามารถจัดได้ฟรีดาวน์แล้วค่างวดเนี่ยก็ประมาณผ่อนได้ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 บาทนะครับประมาณนี้นะครับแล้วแต่ลูกค้าที่จะเลือกนะฮะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79 นะฮะ4 ปีนะครับ คันนี้เนี่ยใครที่สนใจนะฮะติดต่อได้เลยเบอร์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับผมเซลวีแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com